เอาละครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับคู่ต่อไปเป็นรอบรองชนะเลิศรุ่น U11 ครับเป็นการพบกันระหว่างสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับพบกับกอเน CTB ครับ ทีมที่ชนะจะเข้าไปชิงแชมป์กับสายบัวครับนะครับที่รออยู่แล้วเริ่มครับ เอาละครับไปกันต่อเลยครับรอบรองคู่ที่2ครับในรุ่น U11 ครับ แต่ไปติดครับ ปั๊มบอลกัน เอาละครับไปต่อครับยิงโอ้โห เฉียดไปครับน้องอโรน เอาละครับไปกันต่อครับ เอาละครับแต่ไปครับจังหวะนี้ เอาละครับว่ากันต่อทำอย่างไรตอนนี้ครับอโลนครับน้องอโลน ออกครับ กอรี่ต้องบอกว่าตอนนี้ลุ้นกัน2รุ่นเลยนะครับก็คือ U11 กับ U9 นะครับ ก็มาสู่รอบรองได้ทั้ง2รุ่นเลยครับ กอรี่ SC ไปต่อครับลุยต่อครับเตะเข้าไปครับต้นกล้า ออก
ดีข้างบนหน่อยดีที่คุณหน่อย
พุ่งบอลมา เอาละครับน้องอโรนครับ เอาไปต่อครับน้องเซนน้องเซนยังไงครับ ออกครับนี่ก็ดาร์บี้แมตช์ในเมืองเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ดาร์บี้แมตช์ในเมืองนี่ก็หลายคู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะทีดีสิทธิชัยนะหรือแม้กระทั่งคู่นี้แหละครับสิทธิชัยกับกอรี่ครับก็ในเมืองเหมือนกันครับและใกล้กันด้วยนะสิทธิชัยก็ที่นี่แหละครับถ้าไปกอรี่ก็นู่นแหละครับแถวสะพานมหาโพธิ์ครับ เรียกว่าเราไปเยือนมาหลายสนามเลยครับ เดี๋ยวไม่แน่ครับกอรี่เราจะไปเยือนบ้านนะครับ ช่วงนี้BEWZONEเรามีคอนเทนต์ใหม่ก็พาไปเยือนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูการฝึกซ้อมนะครับของกอรี่สี่นะครับ เดี๋ยวหาเวลาสักวันหนึ่งนะครับ ไป ติดตามนะครับ เอาละครับ ไปต่อครับ โอ้ยผ่านไปโอ้โหผ่านไป ไปแล้ววิ่งแล้ว น้องบัมบัม โดนหวดไป ทุ่มบอลมา ไปแล้วครับตอนนี้ลุยต่อคุกคลิกกันอยู่ เอายังไงเพลียยังไม่ไปไหนครับ และเกมไปเลยน้องเซนออกหลัง เอาละครับ ไปต่อครับต้นกล้า เอา ไปแล้วครับเย้เย้เย้ชนเสา ยังมีหลวงพ่อเสาช่วยเอาไว้ครับกอเรียสี่ เอาระวังบอลครับนะครับไปสองบอลอยู่ข้างระวังบอลเข้าสนามนะครับ
ดีเด้งบอลเยอะๆหน่อยมันแก้ไม่ออกเนี่ยยืนอยู่เฉยเลย
ไต่เข้าไปครับ เอายังไง ออก ตั้งเตะครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาสิทธิชัยครับ เอายังไงไปต่อเย้เย้เฉียด เฉียดเสาโอ้ยเกือบครับเกือบ โอ้ย นี่ครับU11ครับ ไต่เข้าไปครับ เอา รับบอล
เล่นก่อนปูนเล่นก่อนเล่นก่อน ดีมากคุณ
เตะเข้าไปครับโอ้โหออกครับ เดี๋ยวครับบอลแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวบอลจะมานะครับแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับบอลมาแล้วครับ นี่เป็นรอบรองนะครับ ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะถ้าชนะนี่จะเข้าไปชิงแชมป์เลยนะครับ ซึ่งรายการนี้นะครับก็จะมีถ้วยรางวัลมอบให้นะครับ
เตอร์เราได้เตอร์เขาชี้แล้วเราได้
เอาละครับทุ่มบอลครับ
ให้เลย ข้างบน
ทุ่มบอลมายังลุยต่อครับ
เบรกขยับเบรกขยับ
กอรี่ ทุ่มบอลมา เอาละครับไปต่อเตะเข้าไปครับเอา
บังไว้คุณบนบังไว้
บางไว้ก่อนขุนพลบางบอล อ๋อ
ดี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 
เอาเปลี่ยนตัวมาแล้วครับ ส่งปล่อยมาแล้วครับ เตะโอ้โหเตะยาวๆไป ไปต่อครับ
เก่งมาก
นี่ครับต่อบอลกันโอ้ยชนด้านหลังครับแบบนี้ชัดเจนครับไม่ต้องสืบเลยครับโอ้เห็นชัดเลยครับคาตาครับโอ้โห เห็นชัดเลยครับ
ปล่อยมันเข้าข้างในก่อน
เอาละครับไปต่อครับ ติดครับโอ้โห เคลียร์สกัดไปก่อนครับน้องปั๊ม ในขณะที่กลองก็ยังเรียกว่าส่งเสียงเชียร์อยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้วลาบอล นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับที่ ล่องซอครับวันนี้ครับ บอลเด็กครับเอามาให้ดูกันครับ แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนบอลเด็กด้วยนะครับช่วงนี้จังหวัดแพร่นี่กำลังเป็นกระแสอยู่ครับกำลังได้รับความนิยมอยู่ครับในเวลานี้ครับ ก็ช่วยกัน สนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบอลเด็กนี่ ในแต่ละทีมแต่ละอะคาเดมี่ดีก็จะเรียกว่า สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดนะครับ
เดินเดินเดิน
อย่างที่ผ่านมาครับอย่างกอรีซีนี่ก็บอยอยู่แล้วครับแล้วก็เมษายนครับนาคูนครับที่โรงเรียนบ้านนาคูนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นสวนเขื่อนนะครับสวนเขื่อนอะคาเดมี่ครับจากสวนเขื่อนซัมเมอร์ครับแล้วมาวันนี้ครับเป็นสิทธิชัยอะคาเดมี่เป็นเจ้าบ้านครับวันนี้ก็เรียกว่า แย่งชนคานโอ้ย นี่พบหลวงพ่อเสาหลวงพ่อคาน เยี่ยมเลยครับ กอลีสี่ครับยัง 0-0 อยู่ครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้สิทธิชัยลุยต่อเปิดไปก็ไม่มีอะไรครับออก เตะขึ้นมาครับ เอายังไงครับไปต่อครับ เอายังไงลุยต่อไปแล้วโอเมกทันไหมทันอยู่ยังไม่ออกครับออกข้างครับเอายังได้บุกต่อครับกอรี่ ถูกบอลมาไปต่อเปิดไปติด ออก
น้องๆแฮนด์บอลเปล่า
เตะมุม เอาเกิดอะไรขึ้นครับ เตะมุมใหม่
เบรกพร้อมเล่นนะเบรกพร้อมเล่นนะ
เตะมุมนะครับ เตะมุมโอเบกไปต่อติดครับเอาแล้วลุยต่อครับอารอน ขึ้นไปยิงติดครับ ติดน้องโอเบก ทุ่มบอลครับ หมดเวลา เป็นนั้นว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับสิทธิชัยกับกอรีสี่เสมอกันอยู่0-0ครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้กับการแข่งขันสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับวันนี้เรามาเยือนกันที่ล่องซอกันนะครับเดี๋ยวว่าบอลเด็กเราเจอกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับวันนี้เรามากันที่ ล่องซอนะครับ แล้วก็เรามีบอลเด็กกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ติดตามว่าเราจะไปกันที่ไหนอย่างไรนะครับติดตามข่าวสารกันได้นะครับทาง BEWZONE Channel ในทุกช่องทางเลยนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณตาข่ายคุมรถบรรทุกดีเวอร์โดยเฮียแม็กนะครับโทร 0839430406 ครับงานร้านลูกปัดงานฝีมือครับจำหน่ายลูกปัดลูกไม้เทปตกแต่งริบบิ้นขนนกคริสตัลอุปกรณ์เครื่องประดับและอุปกรณ์งานฝีมือทุกชนิดครับโทร 0642492914 วัชรสอนเฟอร์นิเจอร์ประตูหน้าต่างไม้สักสนใจติดต่อที่คุณเฟยครับ 0626509164 และร้านพันโทโมบายศูนย์รวมจำหน่ายโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ gadget ครับอยู่ที่ชั้น 3 มาร์คโฟพลาซ่าจังหวัดแพร่นะครับโทร0546ขอไปครับ 054060119 ครับรวมไปถึงวุฒิชัยรวมชาติรับ renovate บ้านไม้บ้านปูนฝ้าฉาบเรียบทีบาร์ผนังเบากระจกอลูมิเนียมงานเหล็กงานหลังคาระบบไฟในอาคารนะครับโดยช่างเบลฝ้าซิ่งครับโทร 0903256518 ดูกันต่อครึ่งหลังครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับไปชมกันต่อได้เลยครับ เอาละครับมาชมกันต่อใน ครึ่งเวลาหลังนะครับครึ่งแรกผ่านไปยัง0-0อยู่นะครับ เริ่มครับ เอาละครับ ทำอย่างไรกาดยิงเลยนะไม่ใช่ครับแหมส่งบอลครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับต่อบอลมาน้องเส้น น้องเส้นจับบอลโดดแย่งบอลไปไปต่อครับ เอา ออกไม่ออกออกครับออกครับออกไปแล้ว
บอลมันยังไม่ออกเลยคุณ เดินหน่อย
ลุยต่อครับ
ช้าช้า
เอาละครับ ลุยต่อเปิดไป และหวดยาวขึ้นมารับบอลไม่ได้ครับต้นกล้า นี่ครับไต่เข้าไปครับโมง จับบอลได้น้องโปรด เอาละครับ ไปต่อครับน้องโปรด น้องโปรดคืนหลังครับ คอปเปอร์นะครับ เอาแย่งได้ เอาละครับไปต่อครับ ออก ไต่ขึ้นมาครับ เอาละครับทำอย่างไรครับเอาแล้วโอ้โหเอาละครับเป็นโอกาสของกอรี่ครับน้องบัม เป็นเตะมุมครับ
หาคู่ก่อนแมนมาหาคู่หาคู่ หาคู่แล้วหาคู่มันตัวประกบตัวประกบ ให้ครบคู่ให้ครบคู่ลูกให้ครบคู่
ยังได้บุกต่อครับกอรี่
เฮีย
เอาละครับทำยังไงโอ้โหติดครับ
หาคู่ก่อนลูกหาคู่ก่อน เดินเดินคนเดินคน
ปั๊มบอลกัน ไปแล้วครับ ยังไงดีไปต่อยิงเอาละครับโอ้โห1-0ครับโดยหมายเลข3น้องสตูลครับจากสิทธิชัย เอาละครับเจ้าบ้านนำไปก่อนค สิทธิชัยครับ 1-0 เอาละครับกอรี่ว่าอย่างไรครับลุยต่อครับโอ้โหแต่ว่าการครองบอลอยู่กับสิทธิชัยน้องเซนครับ เอาไปต่อจับบอลทำอย่างไรเอาออกมากันก่อนเย่เข้าไปโอ้โหถึงกับมีเซฟและซ้ำอันนี้หน้าต่างครับ
ไปเลยไปเลยกล้าเลยไป ไปเลยเห็นไหม
ลุยต่อครับ อ้าวปล่อยออกไปเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูซ้ายขวาคนเลยเฮ้ยเดินเพชรเลยเดินเพชรเลยเดินเพชรเลย เดินเพชรเลย
เตะเข้าไปครับคู่ต่อไป warm up เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ U9 นะครับ กอรี่ซีกับสายบุกขับนะครับ U9 นะครับ warm up รอได้เลยนะครับรอบรองคู่สุดท้ายครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มาแล้วครับเอาเบอร์16ลงมานะครับ
ดูเกมรับเลยทำ
เดี๋ยวต้องขอชื่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเบอร์16นะครับ พุ่งบอลมา ไปต่อครับเตะเข้าไปครับ แล้วก็หัวทิ้ง
ทำเกมรับทำ
เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา จับบอลไปต่อครับ เอาเลยไปออก ทุ่มบอลมา ถือหลังไปครับ
เรียกหน่อยเดินซ้าย
ไปต่อครับมาที่คอปเปอร์ครับ คอปเปอร์จ่ายมาติดครับติดน้องเพตัน เอาละครับไปที่น้องคุณ จ่ายโอ้ยจ่ายพลาดไปครับ ออกพุ่มบอล นี่ครับไปต่อครับส้มปล่อยครับโอ้โหมาแล้วครับน้องส้มปล่อยครับ
บนขึ้นไปเล่นหน้าเลยเดินเพชรเลย
ดาวเด่นอนาคตไกลครับของทีมกอรี่สี่ครับน้องส้มปล่อย
ข้างบนลูกข้างบน
ไปต่อครับน้องสโตนไปแล้วสโตนสโตน โอ้โหติดครับ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับขุนพลขุนพลเปิดได้โอ้โหปัดเซฟไม่ได้
ทำเกมรับทำ เกมรับเกมรับพี่ ทำเกมรับทำ
เอาละครับแต่มุม เอาละครับเล่นสั้นๆมาครับแล้วก็เปิดไปติดบล็อกครับจับบอล แล้วก็หัวทิ้งไปครับ
หาคู่ก่อนลูกหาคู่ก่อน เกมรับหาคู่ก่อน ใกล้ๆเดินนะใกล้ๆเดินนะ ทุ่ม
ผู้บอลนะครับ
สอง
เอาละครับหาบอลก่อน เอาละมาแล้วครับบอลมาแล้ว
ช่วยกันลูกช่วยกัน เดินเดินอย่าเป้า
ไปต่อครับเตะทิ้งไป ลุยต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วเอาหาบอลอยู่โอ้โห แล้วก็ไปต่อสตูนครับจ่ายมาแล้วก็โอ้ยเฉียดไปนะครับน้องอรุณ เอาละครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
ช่วยเล่นเกมรับลูก คุณเก็บข้างหลังหน่อย
เอาละครับช่วงเวลาที่เหลือครับดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ศรีชัยนำแค่ประตูเดียวอยู่ครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับคู่นี้ น้องโปรดโอ้โหหวดไปครับ นี่ครับบอลเด็กครับเดี๋ยวนี้ในจังหวัดแพร่นี่ จัดทุกเดือนนะเดือนละครั้งครับ เอาไปแล้วครับตอนนี้ ยิงไปเลยติดเซฟครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ล่มซอกันครับส่วนครั้งต่อไปนี่จะยกทัพบอลเด็กไปที่ไหนนี่เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันต่อไปครับ จะไปที่ไหนไปเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวติดตามในทุกช่องทางของ BEWZONE ครับเราจะมีอัปเดตให้ได้ติดตามกันครับสำหรับการถ่ายทอดสดบอลเด็กครับทาง BEWZONE นะครับ ออกครับโอ้ยไปหาป้าย PKP เลยนะครับย้ำอีกทีครับถ้าจะทำเสื้อสวยๆครับไปที่ PKP Sport ครับที่เดียวจบครบทุกเสื้อนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่ครับ PKP Sport ครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่ครับโดยพี่เอ PKP
ข้างบน โอเคหมดแล้วพี่
เอาแล้วครับไปต่อครับ
ทำดูตัวหลังทำ
ไปเข้าไป ออกหลัง
ต่ำลงไปพอต่ำลงไปเจอเกมรับ ต่ำลงไป
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับสายบัวขับกับกอเลียซีครับ U9 นะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เอาคืนหลังไปครับ ต่อบอลมา เอายังไงก็ออก
ไปเอ็นน่ะกาโลน่ะกาโลไปเลยกาโล
เอาละครับตอนนี้กองเชียร์ก็เริ่มกระตุ้นแล้วครับตอนนี้โอ้ยแปลกไป
ถอยไปพอดถอยไปพ้นถอยไปพ้น
อมบอลมาทดเจ็บ2 นาทีครับ
ถอยไป ถอยไป
ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที คุมบอลครับคุมบอลมา ออกหลัง
ยิงออกไปลูกยิงออกไป ยิงไปพุ่นเลยยิงไปหน้าพุ่นเลย นั่นแหละ ออกซ้ายออกขวาลูกยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปยิงออกขึ้นไปขึ้นของตัวเลย
เตะขึ้นมา โอ้โห ออก
ต่ำลงมาฮอตอย่าเฉยต่ำลงมาจ่อยเกมรับลูก เล่นได้เล่นได้
ไปครับ ไปต่อครับโอ้โห นี่ครับเตะเข้าไปครับมาที่เบอร์16ของสิทธิชัย เอาแล้วเอาแล้วยังไงครับโกลี่ เอาใจรอดขาโดนหวดไป โอ้โห ตั้งหลักกันใหม่ครับเอาหาบอลอยู่ไปแล้วครับเตะเข้าไปออกหลังไม่โดนอะไรครับ
ตามไปพัดตามลงไป พัด
ตอนนี้ลงมาแล้วครับน้องดีว่าครับ หวดเข้าไป
เอาถึงวัดเอาถึง
ออก เป็นทุกบอลของสิทธิชัย
ไปทางบนเลย ไปทางบนเลย
ถูกบอลมาครับ
ห้องจ้อยลูกห้องจ้อย
ไปต่อครับเปิดไปเอ้าแล้วก็เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าส้มหล่นครับหมายเลข16ของสิทธิชัย เดี๋ยวนะใครเบอร์16เบอร์16ใครเบอร์16ตาม อ๋อ time โอเคหมดเวลา เมื่อสักครู่นี้เป็นน้องไทม์นะครับจากสิทธิชัยครับ มายิงประตูปิดกล่องครับให้สิทธิชัยเจ้าบ้านครับ เอาชนะกอรี่ซีทีบีไป2-0ครับ ก็ทำให้สิทธิชัยเข้ารอบชิงชนะเลิศครับ ไปชิงกับสายบัวครับต่อไป